อ่ะก็ขอสวัสดีนะคะนักศึกษาทุกๆคนนะคะก็ขอต้อนรับนะคะพวกเราทุกคนนะคะเข้าสู่นะคะภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะรายวิชาหลักการสื่อสารการตลาดรหัสวิชานะคะ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะคะซึ่งเป็นวิชากลุ่มบังคับนะคะคือต้องเรียนในส่วนของนะคะภาคเรียนที่สองสำหรับเอกสารในการเรียนการสอนนั้นนะคะอาจารย์จะใช้หนังสือของผศ.กัลยาจะยุติรัตน์นะคะเล่มนี้นะคะซึ่งสามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่ห้องพักได้เลยนะคะะทั้งบทเลยนะคะของท่านอาจารย์จะมีเพียงแค่สิบบทเท่านั้นแต่อาจารย์จะสอนเพิ่มอีกสองบทนะคะก็จะเป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะคะการบริหารงานลูกค้าสัมพันธ์แล้วก็การจัดกิจกรรมอีเวนต์พิเศษนะคะอย่างที่บอกวิชานี้มีในเรื่องของการศึกษาดูงานด้วยตอนนี้อาจารย์กำลังร่างโปรเจกต์อยู่นะคะว่าจะไปดูงานกันที่ไหนแต่ต้องขอพวกเราช่วย ประชามตินะคะนิดนึงว่าอยากไปดูงานที่ไหนอยากดูเรื่องอะไร อ่าถ้าใครหลายคนนะคะเคยทราบอาจารย์เคยพาไปดู Workpoint ใช่ไหมคะอันนั้นก็พี่ๆก็ request กันมานะคะพวกเราก็ลองดูนะคะว่าจะไปดูงานสื่อสารการตลาดที่ไหนอย่างไรนะคะก็จะมีอาจารย์นะคะอาจารย์เต๋าไม่ทราบรู้จักหรือเปล่าอาจารย์ภารดี สอนร่วมกับอาจารย์ด้วยแต่ว่าจะสอนห้องอะไรนะห้องการจัดการเทคโนโลยีกับ การประชาสัมพันธ์แล้วรู้สึกอาจารย์จะมีนิเทศธุรกิจด้วยมีวารสารด้วยนะคะฉะนั้นพวกเราก็เจอกับอาจารย์แค่วันพุธนะคะช่วงนี้วิชานี้เลิกกี่โมงวิชานี้เลิกกี่โมงคะโอ้สิบเอ็ดโมงนะคะฉะนั้นก็ลองดูนะคะเรื่องของเวลากฎกติกาเหมือนเดิมค่ะเหมือนกับหลักนิเทศศาสตร์นะคะอ่าโอเคนะพวกเราได้ชีตแล้ววันนี้ยังไม่ได้หนังสือเล่มนี้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวดูในส่วนของเอ่อ PowerPoint แล้วกันนะคะ สำหรับในบทนี้นะคะบทแรกนะคะบทแรกถ้าดูตามประมวลการสอนนะคะทุกคนได้เรียบร้อยแล้วนะประมวลการสอนบทแรกสอนเรื่องอะไรคะอังคณาบทแรก สอนเรื่องอะไรคะบทแรก แนวคิดการสื่อสารและการตลาดเอาละพอพูดถึงแนวคิดหลายๆคนเริ่มจะเอ๊ะวันนี้เราเตรียมมาหรือยังนะคะสมองเราเปิดหรือยังนะคะเมื่อเช้าทานข้าวหรือยังนะคะ แนวคิดนะคะมีหลายตัวค่ะที่น่าสนใจนะคะแต่ก่อนเข้าสู่ในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดของการสื่อสารตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะการสื่อสารเนี่ยอย่างที่พวกเราเคยเรียนกันในหลักวิชานิเทศศาสตร์ มันเริ่มกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละนะคะจำได้ไหมใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษร พ่อขุนรามคำแหงจำได้ไหมใครนำแท่นพิมพ์เข้ามาเป็นคนแรก หมอบัตรเลโอเยี่ยมมากนะคะหมอบัตรเล หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทย บางกอก The Bangkok Recorder นะคะถามว่าเป็นผลงานของคนไทยหรือเปล่ากัลยา ไม่ใช่นะคะเป็นคนต่างชาตินั่นแหละทีมงานของหมอบัตเล่นั่นแหละที่เข้ามาฉะนั้นรายวิชานี้กัน ล้อตามกับหลักนิเทศศาสตร์ล้วนๆเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะเรื่องของการสื่อสารทางด้านการตลาดนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่นะคะก่อนสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว นะคะช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ จะเห็นได้ว่าการสื่อสารในยุคอดีตนั้นนะคะการสื่อสารในยุคอดีตอุ้ม เป็นการสื่อสารแบบแคบๆนะคะการสื่อสารแบบแคบๆหรือเป็นการสื่อสารแบบปากต่อปากค่ะการชิด ปากต่อปากนะคะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาต่อรองทั้งหมดเลยนะคะอ่าอังคณาจะเป็นไปแบบกันเองสบายๆไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากแต่พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองผ่านไปแล้วอุ้มเกิดความวุ่นวายสิ อะไรเป็นตัวบ่งชี้ความวุ่นวายบ้างหนึ่ง นวัตกรรมเทคโนโลยีเกิดขึ้นใหม่เยอะแยะเลยนะคะผู้คนเป็นยังไงคะอุ้มผู้คนภัยผู้คนเป็นยังไงเยอะแยะมากมายวันนี้ใครยังไม่เห็นรถติดของจังหวัดจันทบุรีบ้าง เธอรู้ไหมจันทบุรีรถติดเยอะมาก เพราะกรุงเทพเป็นยังไงตอนนี้ น้ำท่วมประชากรกรุงเทพก็จรลีมาอยู่จันทบุรีกัน ป้ายทะเบียนเป็นตัวบ่งชี้ถอดรหัสเข้ารหัสได้นะคะ encoder กับ decoder โอ้โหกรุงเทพมหานครเต็มเลย ตื่นตีห้าครึ่งอุ้มไม่ทัน ต้องตื่นตีสี่ครึ่ง เห็นไหมคะพัฒนาการการดำเนินชีวิตต่างๆต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะประชากรโลกเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันแล้วก็อุทกภัยก็มาเยือนกรุงเทพตอนนี้ลาดพร้าวเตรียมค่ะรามคำแหงเตรียมค่ะนะคะเตรียมขนย้ายเลยนะคะรามคำแหงไม่ทราบญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อคืนออกมาแถลงการนะคะไม่ทราบใครดูบ้าง ช่องเก้านะคะแถลงการด่วนเลย จะใช้อำนาจของตัวเองสั่งแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะขอความร่วมมืออุ้มไม่มีใครทำใช่ไหมไม่มีใครทำผมขอสั่ง นะคะใช้ในในส่วนของมาตรการ ในเรื่องของการเป็นผู้ว่านะคะของกรุงเทพมหานครในการสั่งการนะคะอันนั้นก็เป็นในเรื่องของการสื่อสารนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันถ้าให้นะคะถ้าให้ บ่งชี้ว่าการสื่อสารของผู้ว่าดังกล่าวเนี่ยถามว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารการตลาดประเภทใดให้เลือกสามตัวค่ะนักศึกษาหนึ่งโฆษณาคิดนะคะคิดนะคะว่ามันใช่หรือเปล่าสองการประชาสัมพันธ์ใช่ไหม สาม กิจกรรมพิเศษ ตอบให้ชื่นใจเถอะค่ะว่าใช้เครื่องมือไหน โฆษณาประชาสัมพันธ์กิจกรรมพิเศษ ชื่นใจหน่อยขอชื่นใจหน่อยเช้านี้ตอนนี้เวลาโอ้เหลืออีกประมาณสิบนาทีเก้าโมง โฆษณาประชาสัมพันธ์และการจัดกิจกรรมพิเศษ ฮะ อ้าวใครตอบกิจกรรมยกมือขึ้นด้วยความฉับไว โอ้ไม่กล้าเช้านี้ยังไม่ตื่นนะคะไม่เป็นไรนะคะอ้าวประชาสัมพันธ์ค่ะหนูประชาสัมพันธ์อืมไม่น่านะโฆษณา เฉลยค่ะเฉลยไฟขึ้นละเฉลยละนะคะ ได้ดู Take Me Out ไหมชอบมากเลยรายการเนี้ย อาจารย์เตรียมใบสมัครแล้วนะอืมนะคะสงสัยได้กดไฟคนแรกเลยคุณคุณพอมาใช่ไหมเมื่อนะเออมาเฉลยค่ะกันค่ะ Public Relation พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ โฆษณาไม่ใช่พายโฆษณานะคะถ้าใครเรียนนะไอ้พวกนี้มันอยู่สาขาโฆษณานะคะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองซื้อพื้นที่ซื้ออะไรก็ต้องเป็นเงินหมดคิดอะไรนิดนึงเงินเงินเข้านะคะอ่าท่องเที่ยวไม่นะไม่ใช่เลยนะคะท่องเที่ยวเขาจะสบายๆ enjoy ไปนะคะกิจกรรมพิเศษไม่ใช่นะคะผู้ว่าไม่มีอารมณ์มาจัดกิจกรรมพิเศษลูก ไม่มีอารมณ์จริงๆน้ำท่วมขนาดนี้แล้วนะคะอ่าโอเคนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของนะคะการสื่อสารที่เกิดขึ้นตามรูปแบบนะคะตามรูปแบบ สื่อเยอะขึ้นนะคะประชากรมากขึ้นการตลาดเกิดในเรื่องของการขยายในสามีสองคำน่าสนใจมากเลยนะคะไผ่ไผ่มาแล้วน่าสนใจมากคำแรก อาจารย์ไม่เป็นไรคำแรก จุลภาพ คำแรกจุลภาพ คำที่สองมหาภาค เอาละสองคำนี้นะคะอาจารย์เกี่ยวข้องอะไรกับบทที่หนึ่งเกี่ยวสิถ้าเป็นจุลภาคก็คือการตลาดขนาดเล็กใช่กัลยาขนาดเล็ก ความสัมพันธ์เป็นไงไผ่ ใกล้ชิดสนิทสนมเจรจาต่อรองกันได้กลยุทธ์การขายไม่ซับซ้อน กัลยาเข้ามาหาอาจารย์ เจ๊เจ๊เออว่าไง แป้งโลนึงอ้าวขาย นะคะขายกันไปนะคะง่ายๆสบายๆอ่าต่อรองกันได้ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีโปรโมชั่นมากมาย แต่คำว่ามหาภาคคือ การตลาดแบบ ใหญ่โอ้ใหญ่มากซับซ้อนจริงๆต้องมีผู้ ขาย มีพ่อค้าขายปลีก มีอะไรอีก ผู้บริโภคมีอะไรอีก ผู้ผลิตเยอะวัตถุดิบงบประมาณบัตเจ็ตอาจารย์อย่าลืม ช่องทางไหนโฆษณาไว้ก่อน ช่องทางนักศึกษาช่องทางต้องเป็นยังไงลูกต้องเป็นยังไง ต้องสะดวกสบายหลากหลาย เป็น one way ได้ไหมกันชิดเป็น one way ได้ไหมคะ ต้องเป็นอะไร two way เยี่ยมมากอรวรรณต้องเป็น two way ลูก ถ้าเป็นมหาภาพนะคะต้องเป็น two way ถ้าเป็นจุนเมื่อไหร่วรนันท์ M way ไม่ไม่เกี่ยว เป็น one way ไป รูปแบบการสื่อสารนะพวกเราเรียนกันมาแล้วหลักนิเทศศาสตร์เอาล่ะมาดูนะคะกัลยา หลักการแนวคิดการทำธุรกิจสมัยใหม่ budget สำคัญมากเรื่องวงเงินต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไผ่นะคะแต่มี budget นะคะอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องเอา budget นั้นมาทำอะไรด้วยคะอ่าต้องเอา budget นั้นมาทำอะไรมาแปรรูปมาแปรรูปสมัยมีเงิน เมื่อวานคุยกับคนที่บ้าน คุณมีเงิน เกษตรกรไม่ขายให้คุณ คุณอยู่ได้ไหม ไม่ได้ คุณอยู่ไม่ได้ ให้มีเงินเป็นพันพันล้านอยู่ไม่ได้ เกษตรกรไม่ทำนะคะปลูกข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะไม่ทำ ตอนนี้นะคะชาวผิวดำทั้งหลายทั้งปวงที่มาอยู่แถวบ้านเรา แล้วแต่พวกคุณจะใช้ศัพท์เทคนิคอะไรบ้าง nickname อะไรบ้าง เขาพยายามแสวงหานะคะไผ่แสวงหาพื้นที่ ในการจัดการเรื่องของ เกษตร เด็กเกษตรเรียนน้อยนะรำไพพรรณี แต่คุณรู้ไหมการเรียนเกษตรนี่สุดยอดเลยนะ นะคะเมื่อวันก่อนหาฟาร์มเฮาส์ไม่ได้เลยนะคุณนะฟาร์มเฮาส์ไม่มีกินนะคะพรพันธ์ ฟาร์มเฮาส์ไม่มี รถไม่มาส่ง <laughs> น้ำท่วมไม่ใช่ว่าหยุดผลิตนะคะไม่ใช่ว่าหยุดผลิตแต่ว่าปัญหาเรื่องของอุทกภัยต่างๆพวกนี้นะคะเอาล่ะการทำธุรกิจสมัยใหม่อังคณาทั้งสองอังคณาเลย นะคะ ต้องใช้การสื่อสารแทบทั้งสิ้น การสื่อสารมีหลายประเภทเรียนไปแล้ว นะคะเรียนไปแล้วขอขอหนึ่งประเภทก่อนอรวรรณประเภทแรก การสื่อสาร อรวรรณอรวรรณ ประเภทแรกลูกประเภทแรก การสื่อสารใกล้ตัวมากเลยอยู่ในตัวตนของเรา เออการสื่อสารในตัวเองหรือภายในบุคคลเรียนไปแล้วหลักนิเทศศาสตร์เอามาใช้รายวิชานี้ได้ นะคะต่อไปต่อไปเอ๊ขอคนสวยแห่งปีหน่อยชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ หาศิริการอยู่ไหนคะศิริการ <laughs> โอ้เยี่ยมมากอะได้เยี่ยมมากนะคะอ่ะสมแล้วที่เรียนนิเทศศาสตร์นะคะอ้าวศิริการบอกประเภทที่สองค่ะ เมื่อกี้สื่อสารภายในตนเองไปแล้วนะคะ การสื่อสารระหว่างบุคคลเยี่ยมค่ะประเภทที่สาม ประเภทที่สาม การสื่อสาร ภายในองค์กรเยี่ยมภาย การสื่อสาร ภายต้องใช้นะการสื่อสารประเภทนี้ถ้าไม่มีการสื่อสารประเภทนี้ โฆษณาอยู่ไม่ได้ด้วย การสื่อสาร mass communication การสื่อสาร มวลมวลอะไรมวลอะไรเออมวลน้ำอาจารย์มวลน้ำ <laughs> การสื่อสารมวลชนนะคะ mass communication นะคะการสื่อสารมวลชน มีการสื่อสารอะไรอีก อะไรนะเมื่อกี้ได้ยิน การสื่อสารทางเดียว การสื่อสารสองทาง โอ้เยี่ยมมาก พวกเราขอบคุณมากที่ยังไม่ละทิ้งนะคะ Principle Communication Arts นะคะ หลักนิเทศศาสตร์อ่าเขาบอกว่าหน้าที่การสื่อสารการตลาด ดูให้ดีนะ อาจารย์ถอดรหัสมาจากเล่มนี้เลย หลายคนมองแล้วแหละจะซื้อดีไม่ซื้อดี ก็ไม่ว่ากัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะ ซื้อที่อาจารย์เลยที่ห้องพักนะคะ อ้าวไผ่มาดูกัน หน้าที่นะคะ หน้าที่บทบาทที่สำคัญของการสื่อสารกับ marketing อาจารย์ทำไมต้องสื่อสารด้วยการตลาดไม่เห็นต้องสื่อสารเลย ให้มันสื่อสารในตัวของมันเลยไปเลยอาจารย์ไม่ต้องไปสื่อสาร อ้าวอย่างนี้ consumer จะรู้ไหมอะนะคะ consumer จะรู้ไหมวันธนาน consumer จะรู้ไหมผู้บริโภคจะรู้ไหมไม่รู้ ให้การตลาดนะคะชลินรัตน์มันสื่อสารของตัวมันเอง เอ้าตายแล้วกนิกาทำแป้งโรงงานแป้งป้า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 โอ้ลูกค้าอ้าวก็ไม่ได้ไปสื่อสารเลยเจ๊เจ๊จะขายได้ไหมเนี่ยแป้งน่ะนะคะ หน้าที่ของเขาคืออะไร information แจ้งข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอะไรแบรนด์ และการ service ต่างๆ อาจารย์คะหนูอยู่สาขาการท่องเที่ยวค่ะ หนูต้องใช้รายวิชานี้ไหมคะใช้สิคะ ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเขาจะรู้ได้ไงว่าแบรนด์ของคุณการ service ของคุณมีอะไรบ้าง